ท่านผู้ชมที่เคารพครับ หลายๆท่านคงคิดเช่นผมใช่ไหมครับที่อยากจะมีเครื่องประดับ สวยๆสักชิ้นหนึ่งไว้ประดับตนเอง เช่นแหวนเพชรแหวนพลอย แต่อาจจะขาดความเชื่อมั่นในการตัดสินใจในการเลือกซื้อ วันนี้ผมมีข้อมูลและเทคนิคในการวิเคราะห์อัญมณีแบบง่ายๆโดยไม่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลย มาฝากท่าน หากท่านสนใจแล้วเชิญตามผมมาสิครับ พลอยแท้เป็นพลอยที่เกิดจากธรรมชาติกระบวนการเกิดย่อมมีความสมบูรณ์น้อย จึงทำให้ผลึกของพลอยที่เกิดขึ้นมานั้นมีตำหนิทั้งภายนอกและภายใน ซึ่งตำหนิหรือมลทินของพลอยแท้นั้น ก็ไม่สามารถควบคุมทิศทางรูปแบบ ตำแหน่งที่อยู่ของตำหนิได้ ดูได้จากพลอยทับทิมเม็ดนี้นะครับเป็นพลอยแท้ จะเห็นว่ามีตำหนิทั้งเล็กทั้งใหญ่ รูปแบบก็ไม่เหมือนกัน นี่คือข้อแรกของพลอยแท้ คือพลอยแท้มักจะมีตำหนิเสมอครับ ทีนี้เรามาดูพลอยเทียมกันนะครับ พลอยเทียมเกิดจากการผลิตของมนุษย์มีการควบคุมอย่างมีขั้นมีตอน จึงทำให้พลอยเทียมมีความสะอาดสดใสไร้ตำหนิ ดูได้จากพลอยเทียมเม็ดนี้นะครับเป็นพลอยเทียมที่เลียนแบบพลอยทับทิม จะเห็นว่าภายในพลอยนั้นไม่มีตำหนิเลย ดังนั้นพลอยเทียมจึงมักจะสะอาดใสเหมือนแก้วเสมอนะครับ นอกจากเรื่องตำหนิแล้วนะครับ ข้อสังเกตข้อต่อมาคือเรื่องของสี สีของพลอยแท้นั้นจะเกิดขึ้นในที่ต่างๆของเม็ดพลอย ไม่ได้เกิดทั่วทั้งเม็ด ปริมาณของสีนั้นเข้มจืดจาง ก็ไม่สามารถกำหนดได้เพราะเป็นสีที่เกิดจากธรรมชาติ จึงทำให้พลอยแท้นั้นสีไม่สม่ำเสมอนะครับ ดูจากพลอยไพลินแท้เม็ดนี้นะครับ สีอยู่ที่นี่มั่งที่นั่นบ้างไม่เต็มทั่วทั้งเม็ดนะครับ และก็มาดูสีของพลอยเทียมกันนะครับ พลอยเทียมสีจะสม่ำเสมอทั่วทั้งเม็ด ทุกจุดทุกตำแหน่งก็จะมีสีเหมือนกัน เพราะเกิดจากกระบวนการผลิตทางวิทยาศาสตร์ที่ใส่สีลงไป สีเข้ม จืด จาง ก็แล้วแต่ผู้ผลิตจะใส่สีนั้นเข้าไป แต่ส่วนใหญ่แล้วจะมีสีเดียวกันทั่วทั้งเม็ด ดูจากพลอยเทียมไพลินเม็ดนี้สิครับ สีจะสม่ำเสมอทั่วทั้งเม็ดเลยนะครับ วิธีดูพลอยแท้พลอยเทียมข้อต่อมานะครับ คือการผ่านแสง หมายความว่า เมื่อเรานำพลอยแท้ไปผ่านแสง จะเห็นได้ชัดเจนว่าพลอยแท้นั้น สีจะลดความเข้มข้นลง ดูนะครับ พลอยทับทิมเม็ดนี้ เป็นพลอยแท้เมื่อนำมาผ่านแสง สีก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งตรงกันข้ามกับพลอยเทียมทับทิมเม็ดนี้นะครับ เมื่อนำมาผ่านแสงแล้ว พลอยเทียมทับทิมเม็ดนี้ สีก็จะยังคงความเข้มข้น ดูสดใสสวยงามมากยิ่งขึ้นอีกนะครับ นอกจากที่กล่าวมาแล้วนั้นนะครับ ยังมีวิธีการสังเกตเพิ่มเติม ที่จะเสริมให้กับท่านผู้ชม ที่จะใช้ในการวิเคราะห์พลอยแท้พลอยเทียมอีกนะครับ คือถ้าหากท่านเห็นพลอยหลายๆเม็ด ที่เป็นชนิดเดียวกันแล้วมีสีเหมือนกันทุกเม็ด ก็ให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าเป็นพลอยเทียม เพราะพลอยเทียมสามารถกำหนดสีได้ จึงทำให้พลอยมีสีเดียวกันได้ แต่หากเป็นพลอยแท้แล้วนะครับ สีของพลอยแต่ละเม็ดจะไม่เท่ากันหรือเหมือนกัน พูดง่ายๆว่า 10 เม็ดก็ 10 สี 100 เม็ดก็100 สีนั่นเองครับ นี่คือพลอยแท้นะครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆในการวิเคราะห์อัญมณีพลอยแท้พลอยเทียมนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะนำเอาข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบในการเลือกซื้อพลอยได้นะครับ ขอให้ท่านมีความสุขกับการเลือกซื้อพลอยสวยๆนะครับ หากท่านใดสนใจที่จะ เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับในเชิงลึก กรุณาติดต่อตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับเพื่อเป็นการปรับปรุงสื่อการเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ช่วยในการตอบแบบสอบถามกรอกข้อมูลต่างๆ หลังจากที่ชมวิดีโอชุดนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ